มีหลายคนถามกันมามากค่ะว่า เจ้าย่าทวดแอไค่ท่านเป็นนาคตระกูลไหนกันแน่ คำถามนี้เป็นคำถามที่ลึกซึ้งและงดงามมาก เพราะเกี่ยวข้องกับรากเหง้าแห่งตำนานนาคีอันศักดิ์สิทธิ์ ตามตำนานโบราณ พญานาคมีสี่ตระกูลใหญ่คือ วิรูปักษ์สีทอง เอราปถะสีเขียว ฉัพพยาปุตตะสีรุ้ง และกัณหาโคตมะสีดำ แต่สำหรับเจ้าย่าทวดแอไค่ซึ่งเป็นราชินีแห่งนาคพิภพ กลับไม่มีคัมภีร์หรือหลักฐานใดในศาลาแก้วกู่จังหวัดหนองคาย ที่ระบุอย่างชัดเจนว่าท่านอยู่ในตระกูลใด เพราะแท้จริงแล้ว พระองค์ทรงอยู่เหนือการแบ่งตระกูล ท่านเป็นนาคีผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ครองธรรมและเมตตา เป็นมารดาแห่งสายน้ำ และผู้ดูแลดินแดนบาดาลแห่งลุ่มน้ำโขง บางตำนานมีความเชื่อว่า ท่านอาจเกี่ยวโยงกับตระกูลเอราปถะพญานาคสีเขียว ซึ่งเป็นตระกูลแห่งความอุดมสมบูรณ์ของผืนดินและสายน้ำ เพราะแม่น้ำโขงคือเส้นทางที่ท่านทรงดูแลและปกปักรักษาอยู่ จะบางตำนานกลับกล่าวว่า เจ้าย่าทวดแอไค่คือองค์เหนือพญานาคทั้งสี่ตระกูล เปรียบดัง ราชินีแห่งบาดาล ผู้เปี่ยมด้วยบารมีและเมตตา คอยประสานโลกมนุษย์กับโลกนาคให้เกิดความสมดุล ดังนั้นคำตอบที่งดงามที่สุดก็คือ พระองค์ไม่จำเป็นต้องอยู่ในตระกูลใดเลย เพราะท่านคือเจ้าย่าทวดแอไค่ ราชินีผู้ครองใจผู้ศรัทธา และผู้คุ้มครองสายน้ำแห่งชีวิต สาธุ บูชาเจ้าย่าทวดด้วยใจที่บริสุทธิ์ ขอท่านเมตตาประทานพรให้ทุกท่านพบทางสว่างในบุญ สาธุ อนุโมทนามิ